ประชุมออนไลน์นะท่านผู้ชม สมเด็จพระมหาวีระวงศ์กรรมการมหาเถรสมาคมเลขานุการสมเด็จพระสังฆราชแจ้งที่ประชุมมหาเถรสมาคมบอกว่า สำนักพระราชวังมีหนังสือลงวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กราบทูลสมเด็จพระสังฆราชครับบอกว่าตามที่สมเด็จพระสังฆราชขอพระราชทานถวายพระพรกราบบังคมทูลพระกรุณาทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทขอพระราชทานพระราชพระราชดำริในการแต่งตั้งพระสังฆาธิการจำนวน สามสิบ รูปให้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำรินะครับแต่งตั้งพระสังฆาธิการจำนวน สามสิบ รูปให้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดอาทิพระธรรมวชิรมุนีวินะฮะบุญชิตญาณสังวโรวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะกรุงเทพมหานครอันนี้ก็เป็นหนึ่งใน สามสิบ รูปที่ได้รับการแต่งตั้ง
ค่ะ
แต่ก็มีสองครับถอดถอนพระสังฆาธิการสามรูปออกจากตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัด
อืม
หนึ่งคือพระราชปริยัติสุนทรอมรพิรักษ์ประสันโนออกจากตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทรา
อืม
ถอดถอนพระธรรมรัตนาภรณ์สมศักดิ์โชตินทโรออกจากตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี ถอดถอนพระเทพสารเมธีบัวศรีชุตินทโรออกจากตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ธรรมยุทธ์แล้วก็มีการแต่งตั้งพระสังฆาธิการสามรูปให้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดก็คือมีการแต่งตั้งแทนนะครับหนึ่งคือพระราชภาวนาพิธานสิริวัฒน์สิริวัฒโนให้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทราแต่งตั้งพระราชสุทธิธรรมาจารย์สำอางตานทินโนดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีสามคือแต่งตั้งพระครูสุทธิญาณโสพลเล็กสุทธิญาโนให้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ธรรมยุทธ์
ก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ในวงการสงฆ์เหมือนกันนะ
ใช่ครับกรณีต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่เข้าที่ประชุมมหาเถรสมาคมนะครับก็เป็นเรื่องที่บังเอิญเป็นวันเดียวกันกับมีการเกษียณของข้าราชการหลายท่านพอดีเลยนะฮะ